อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนายอิสมาแอล มะสาแมรหัสนักศึกษา 645141047 ครับ วันนี้มานำเสนอในรายวิชา จิตวิทยาสำหรับครูนะครับในหัวข้อทฤษฎีในการเรียนรู้นะครับโดยหัวข้อนี้เราจะเลือกทฤษฎีการเรียนรู้อยู่2ทฤษฎีนะครับตามคอนเทนต์นี้ นะครับตาม Table of Content นี้คือ1เป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบจงใจเป็นการกระทำของสกินเนอร์นะครับก็เป็นคนที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็2ก็เป็นทฤษฎีรวมหน่วยของโคเลอร์และต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างว่าทฤษฎีการเรียนรู้ทั้งคู่นะครับทั้งของสกินเนอร์และก็โคเลอร์ครับโดยที่ของสกินเนอร์นี่จะอยู่รูปแบบของ ทฤษฎีการเรียนรู้พฤติกรรมนิยมนะครับส่วนของทฤษฎีของโคเลอร์จะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ปัญญานิยมนะครับโดยจะมีความแตกต่างกันโดยใช้ มองดูจากพฤติกรรมแล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็นมองดูจากปัญญาเขาเลยมาเปรียบเทียบกันนี่เป็น Table of Content ของวันนี้นะครับ โอเคในเรื่องที่1ครับเป็นกลุ่มทฤษฎีกลุ่มเรียนรู้ ของกลุ่มพฤติกรรมนิยมครับก็จะมานำดูพฤติกรรมนะครับโดยทฤษฎีที่ผมเลือกจะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้แบบวางเงื่อนไขแบบ operant นะครับ operant condition theory ครับโดยเป็น ทฤษฎีการเงื่อนไขแบบจงใจการกระทำโดยที่คนคิดค้นคือจะเป็นสกินเนอร์นะครับนี่เป็นคนสกินเนอร์นะครับเป็น B.F. Skinner ชื่อของเขานะครับ โดยที่เรามาดูกันว่าตัวสกินเนอร์นี้ได้มีการทดลองเกี่ยวกับจิตวิทยาได้อย่างไร โดยสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในทฤษฎีกลุ่มพฤติกรรมนิยมนะครับ ทฤษฎีของสกินเนอร์นั้นได้ทดลองกับ สัตว์อย่างที่เรารู้นะเป็นการเวลาการทดลองอะไรต่างๆก็จะเริ่มจากสัตว์ก่อนอยากดูว่าสัตว์มีพฤติกรรมอย่างไรพอได้ผล การทดลองที่ น่าพอใจแล้วก็มาค่อย มาศึกษากับมนุษย์ต่อไปอย่างเช่นหลายๆอย่างวัคซีนโควิด -19 ก็ต้องลองจากหนูจากหมูอะไรมาก่อนและถ้าเห็นผลว่ามีสิทธิ์พัฒนาต่อยอดไปถึงมนุษย์ได้ก็สามารถอย่างเช่นเหมือนกันครับของในอดีตของเป็นทฤษฎีของการสกินเนอร์ก็จะมีการทดลองกับนกแล้วก็ กับหนูนะครับโดยที่นกนะทางสกินเนอร์ได้ทดลองว่า นกนั้นอยู่ในกล่องที่ชื่อว่า Skinner Box นะครับเป็นชื่อของตัวเองเลยนะ Skinner Box แล้วก็ใน Skinner Box นั้นก็จะมีถ้านกมีการแตะ อะไรนะแตะปุ่มขึ้นมาก็จะมีอาหารไหลลงมาแล้วก็จะมีนกก็จะมีการเรียนมีการกดตอนแรกเมื่อนกหิวนกก็จะมีการกดแล้วก็มีไฟแล้วก็จะมีได้แต่งได้อะไรนะ ได้มีการวางไฟเข้ามาแล้วก็จะมีการให้เด็กให้นกเรียนรู้ในการวางในเงื่อนไขที่ว่าถ้ากดเข้ามาก็จะ มีอาหารออกมาอย่างเช่นแต่นี่ยังไม่ชัดเจนมากเท่ากับตัวหนูที่ทางสกินเนอร์ได้ทดลองตามก็คือก็จะเหมือนกันนะครับจะเป็นกล่อง Space Skinner Box นะครับก็คือจะมีโดยที่จะมีปุ่มที่กดแล้วก็ให้อาหารมาแล้วก็จะมีแสงไฟที่ว่าถ้ากดแล้วก็จะมีแสงไฟออกมาโดยที่ว่าครั้งแรกนั้นทางหนูก็จะมีการเมื่อหิวก็จะมีการกด พอกดเข้ามาก็จะมีอาหารออกมาหนูก็จะรู้ทันทีว่าถ้าเมื่อไหร่เขากดเขาจะมีอาหารออกมาก็จะพยายามกดพอกดปุ๊บแสงไฟก็จะออกมาอาหารก็จะลงมาตามเหมือนกันนี่คือสิ่งที่เขาเรียนรู้ออกมาเป็นจากเงื่อนไขมาแต่เมื่อ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเมื่อไหร่กดเข้าไปแล้วจะมีไฟช็อตขึ้นมา ก็จะทำให้หนูเมื่อกดไฟแล้วอาหารจะไม่มาแต่เกิดไฟช็อตหนูก็จะฝังใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำถูกลงไปสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นมาตามรูปแบบของเงื่อนไขของสกินเนอร์ครับโดยที่การเรียนรู้จาก การที่บุคคลได้รับการกระทำเสริมแรงนั้น การกระทำแล้วได้รับการเสริมแรงถ้ากระทำแล้วถูกลงโทษและการก็จะลดการพฤติกรรมนั้นหรือไม่ ก็จะการถ้ากระทำแล้วถูกลงโทษก็จะลดการทำพฤติกรรมนั้นหรือไม่กระทำพฤติกรรมนั้นอย่างเช่นหนูเมื่อกี้ครับว่าถ้ากดแล้วเสริมแรงได้กินอาหารเขาก็จะกดอีกแต่เมื่อไหร่พอกดแล้วไฟช็อตขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้หนูอาจจะไม่กล้ากดอีกเหมือนเด็กนะครับเด็กถ้าเรามีการ เสริมแรงโดยการชมหรืออะไรต่างๆเช่นลูกเก่งจังเลยสามารถวาดรูประบายสีได้เก่งจังเลยเด็กก็จะมีกำลังใจในการทำนะครับแต่เมื่อไรมีการดุทำไมถึง วาดสีบนผนังแล้วมีการตีเด็กก็จะจำว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกนะเด็กก็จะไม่กล้าทำนี่ก็จะมีเป็นพฤติกรรมที่วางเงื่อนไขของสกินเนอร์นะครับ โดยทฤษฎีการเงื่อนไขของสกินเนอร์นั้นถ้าไปจัดการเรียนรู้ของครูนั้นก็จะสามารถนำมาจัดการเรียนรู้ของครูได้ยกตัวอย่างที่หนึ่งควรเสริมในพฤติกรรมที่แสดงว่าผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดย ตอนแรกๆนั้นควรให้แรงเสริมทุกครั้งก็ชมทุกครั้งครับว่าเฮ้ยเด็กทำได้ดีนะถ้าเขาทำถูกเราชมไปสิ่งทำถูกเราก็ต้องชม ถ้าใครมีลูกก็คงจะรู้ว่าการชมลูกก็จะทำให้ลูกมีกำลังใจลูกอยากทำต่อไปก็ลูกก็จะมีการแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ต่อเราต่อมาค่อยใช้แรงเสริมเป็นครั้งเป็นคราวแต่ต้องระวังนะถ้าเมื่อมีแรงเสริมมากเกินไปก็จะทำให้เด็กเหลอหรือเด็กมีปัญหาจะมี การนำเสนอในรูปอีกรูปแบบหนึ่งก็ต้องระวังให้มาให้แรงเสริมนั้นมีผู้เรียนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่อเช่นถ้าเราแรงเสริมไปเด็กอาจจะทำเลยเถิดเข้าไปสิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีการลงโทษขึ้นมา2คือการปรับพฤติกรรมหรือ behavior modification อันนี้สำคัญมากเมื่อเรามีแรงเสริมแล้วเราก็ต้องดูว่าเราจะปรับพฤติกรรมของลูกอย่างไรการปรุงแต่งพฤติกรรม ให้เป็นไปตามทิศทางที่ต้องการว่าเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนแต่ไม่ควร strict หรือ fix กับลูกเกินไปแต่เราพยายามส่งเสริมพยายามส่งแรงว่าอย่างเช่นอยากให้ลูก เก่งในการในงานซักผ้าหรือลูกมีสามารถทำอะไรนะ งานบ้านงานอะไรเราก็ต้องชมว่าเฮ้ยลูกทำซักผ้าเก่งจังเลยหรืออะไรประมาณนี้ก็จะลูกก็จะมีกำลังใจก็จะเป็นหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่เรา เป็นทิศทางที่เราต้องการคืออยากให้ลูกได้รับผิดชอบในการงานบ้านอะไรต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นการปรับพฤติกรรมที่2ส่วนที่3จะเป็นทฤษฎี3ก็คือเป็นบทเรียนสำเร็จรูปหรือบทเรียนแบบโปรแกรม program learning การให้เสริมของสกินเนอร์ที่ว่าเมื่อผู้เรียนทำถูกจะให้รางวัลทันทีนี่เหมือนเมื่อกี้ครับเหมือนหนูถ้าทำถูกก็สามารถถ้ากดถูกก็จะมี ก็จะมีอาหารออกมาแต่กดผิดปุ๊บสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นมีผลให้เกิดการเรียนรู้แบบสำเร็จรูปหรือบทเรียนแบบโปรแกรมและช่วยและเป็นเครื่องช่วยสอนขึ้น ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนนั้นเรียนรู้ด้วยตนเองและมีคำตอบที่ถูกต้องอันนี้ไงพอเราสร้างเส้นทางให้เราก็จะมีบทเรียนสำเร็จรูปว่าถ้าทำไปตาม step เนี่ยเด็กก็สามารถเรียนรู้ได้ตนเองสี่คือการปรับพฤติกรรมคือการทำ พฤติกรรมของบุคคลหลักการนี้อาจจะได้ทั้งเสริมแรงทางบวกแล้วก็เสริมแรงทางลบได้เหมือนกันนี่คือเป็นการวัดกันว่าเราก็ต้องปรับว่ามีทั้งการเสริมแรงทางบวกก็ทางลบนะครับโดยสุดท้ายคือสรุปคือทฤษฎีการวางเงื่อนไข ของการกระทำของสกินเนอร์นั้นเป็นหลักการที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับโดยให้มีความแน่นแฟ้นมาก ขึ้นโดยให้สิ่งเร้าเป็นตัวเสริมแรงหลังจากนั้นมีการกระทำตามเงื่อนไขและการเสริมแรงทุกครั้งก็จะมีส่วนช่วยในการตอบสนองสิ่งเร้านั้นสิ่งเร้าต่างๆของอัตราการตอบสนองที่เข้มข้นขึ้นเมื่อมีการ เสริมแรงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งเร้าเหล่านั้นก็จะมีการตอบสนองที่เข้มข้นขึ้นเมื่อเราชมเด็กเรื่อยๆเรื่อยๆเด็กก็จะมีกำลังใจมีการตอบสนองที่ดีขึ้นครับนี่คือ ทั้งหมดของทฤษฎีการวางเงื่อนไขของสกินเนอร์นะครับ ส่วนคนที่สองเป็นทฤษฎีกลุ่มปัญญานิยมอันนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึงเลยเป็นทฤษฎีกลุ่มปัญญานิยมเป็นทฤษฎีหนึ่งหรือเป็นทฤษฎีการเรียนรู้อันนี้ผมเลือกของทฤษฎีรวมหน่วยของโคเลอร์นะครับนี่เป็นโคเลอร์นะครับชื่อจริงเป็นวูฟกังโคเลอร์นะครับเป็นคนเยอรมนี ก็จะเป็นคนคิดค้นในส่วนของ ไอตัวทฤษฎีเสริมแรงของโคเลอร์นะครับ โดยแกพูดว่าเมื่อบุคคลประสบความสำเร็จสิ่งเร้าหรือปัญหาแล้วบุคคลก็จะเห็นโครงสร้างของปัญหาในภาพรวมก่อนแล้วจึงมองเห็นความสัมพันธ์ส่วนย่อยๆที่ประกอบมา ทั้งหมดจนเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในวิธีการที่จัดการกับสิ่งเร้าหรือปัญหานั้นได้ทันทีนี่จะมาจากวูฟแกงโฮเดอร์ก็เป็นคำพูดของวูฟแกงโฮเดอร์ครับ ต่อมาเป็นนี่ก็เป็นทฤษฎีรวมหน่วยของโคเลอร์นะครับ โดยโคเลอร์นั่นก็จะเหมือนของตัวสกินเนอร์นะครับมีการทดลองกับลิงอันนี้จะมีการทดลองกับลิงโดยให้ลิงนั้นเป็น ประสบการณ์กับลิงครับอย่างเช่น ให้ลิง นะอย่างเช่นเนี่ยให้ลิงเอากล้วยนะครับโดย ให้กล่องไว้3ใบ ว่าลิงจะสามารถเอากล้วยนี้ได้หรือไม่ก็จะเป็นการทดลองว่าในสุดท้ายลิงก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยการจะเอากล้วยมาก็ต้องมีการต่อโต๊ะการต่อ กล่องเพื่อให้สามารถขึ้นไปนะนี่ก็เป็นทฤษฎีของตัวโคเลอร์ที่ทดลองกับลิงนะครับเมื่อกี้เราดูของสกินเนอร์ที่ทดลองกับหนูแล้วก็ทดลองกับตัวนกนะครับแต่โคเลอร์นี่ทดลองกับลิงแล้วก็ลิงต่างๆในการเอากล้วยเข้ามาอย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็จะมีก่อนที่จะทำกล่องก็จะเป็นเอาไม้ให้มาให้เอาไม้เขี่ยกล้วยนะครับ โดยสรุปการหลักการเรียนรู้ของตัวโคเลอร์นี่ก็จะเป็นว่าจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่คือการรับรู้สติปัญญา และก็การแก้ปัญหาครับ โดยในส่วนของสติปัญญาเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบของพูดง่ายๆคือในคอมพิวเตอร์ก็จะมี input process แล้วก็ output โดยที่การเรียนรู้นี่เกิดจากการรับรู้ โดยตัวการรับรู้นี่ก็คือเป็นการเรียนรู้จากการรับรู้และเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของสิ่งเร้าต่างๆเป็นภาพรวมและจึงสามารถมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้ โดยทันทีทันใดจึงเรียกว่าการหยั่งรู้ใน insight นะครับ ส่วนสติปัญญาเนี่ยเป็นบุคคลที่สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ต่าง ของสิ่งเร้าต่างๆ ได้ต้องมีระดับสติปัญญาดี พอสมควรจึงจะสามารถแก้ปัญหาโดยหยั่งรู้ได้ 3. ประสบการณ์ เพื่อการไปแก้ปัญหาพอเราได้ประสบการณ์จากการรับรู้สติปัญญานั้น ประสบการณ์หรือความรู้เดิมๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้เกิดการหยั่งรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาได้และอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างที่ลิงเมื่อกี้ครับอาจจะอยากกินกล้วย ก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยทำอย่างไรถึงจะได้กล้วยมา ก็จะมีการ จากประสบการณ์ต่างๆ ว่าทำอย่างไรก็ต้อง ครั้งแรกอาจจะเอากล่องมาตั้งที่ยังไม่ถึงก็อาจจะเอากล่องมาตั้งตรงที่2ตรงที่3แล้วก็จะได้มา อย่างเช่นถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเล่นเกมนะครับสมัยนี้การเล่นเกมเหมือนเด็กเล่นเกมนะครับเกมออนไลน์นั้น อาจจะตีเล่นเกมบ่อยๆ จะรู้ว่าอ๋อเวลาเราตี monster ตีอะไรต่างๆ ก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ monster ตายแต่เมื่อไรล่ะมีการเกิดขึ้นมาเฮ้ยอยู่ดีๆ monster หรือตัวสัตว์ประหลาดไม่ตายขึ้นมาเกิดจากอะไรล่ะอาจจะมีก็จะมีการสติปัญญาเฮ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ตายสติปัญญาก็จะขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันเกิดจากอะไร พลังเราน้อยมากไปหรือไม่สุดท้ายก็จะมีการแก้ปัญหาอย่างเช่น อาจจะมีการเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดจาก bug นะมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นความผิดพลาดของโปรแกรมนะหรือไม่ก็เฮ้ยพลังเราน้อยเกินไปนี่จะเป็นการแก้ปัญหานี่เป็นในโลกนั้นอาจจะมองในโลกของ Metaverse หรือโลกปัจจุบันนะครับ ส่วนเปรียบเทียบของความแตกต่างของทฤษฎีการเรียนรู้ทั้งของสกินเนอร์ของพฤติกรรมนิยม แล้วก็ตัว ของโคลเลอร์นะครับปัญญานิยมมันก็จะเป็นเปรียบเทียบง่ายๆคือ หนึ่งของพฤติกรรมนิยมคือส่วนใหญ่จะเรียนรู้ จะให้สำคัญกับการรู้ knowing แล้วก็เนื้อหา โดยที่จะเน้นเนื้อหา ส่วนของตัวปัญญานิยมจะเน้นการเรียนรู้ทำซ้ำจะเป็นการทำซ้ำเรื่อยๆก็คือพูดง่ายๆคือจะเป็นรูปแบบของประสบการณ์ ส่วน ของพฤติกรรมนิยมจะเน้นเนื้อหา ซึ่งเป็นสิ่งที่ป้อนจากภายนอกและสันนิษฐานว่าถูกนำไปเก็บไว้ในโครงสร้างทางปัญญา ซึ่งอยู่ภายในสมองของผู้เรียน อันนี้จะเป็นกระบวนการส่วนตัวของปัญญานิยมนั้นจะเน้นกระบวนการทางปัญญาหรือความคิด นี่เป็นความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้ของตัวพฤติกรรมนิยมแล้วก็ปัญญานิยมครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับว่าก็อยู่ที่การเลือกนะครับว่าทางแต่ละคุณครูจะเลือกการใช้รูปแบบของพฤติกรรมนิยม หรือปัญญานิยมในการเรียนรู้ อาจจะต้องดูว่ารูปแบบของความเหมาะสมของแต่ละบุคคลว่าของ นักเรียนนักศึกษาว่าเหมาะสมอย่างไรนะครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับขอบคุณครับ จบการนำเสนอครับ